ตัวลอยเลยอะ
อย่างนี้วิศวกรรมเลย
ไปกินมาแล้วนี่ไม่ได้มากินเหล้าอย่างเดียวฮะกลับไปเนี่ย
11 กันยายน 2568 วันนี้เป็นวันครบรอบการจากไปของพี่เป้าสายัณห์สัญญาปีที่ 12 นะครับ ได้มีโอกาสมาร่วมพบปะสังสรรค์กับ พี่ๆที่บ้านพี่ต๊อก รังสิตนะครับ ที่หมู่บ้านอะไรนะ ลากูล
หาร้านทำอร่อยยากนะ
หมู่บ้านอะไรนะ
นันทาราม
ผมว่า
หมู่บ้านนันทลา
ของโบราณนะ
นะครับ คลองแปด
คลองแปด
คลองแปดนะครับ
คำยาว
วันนี้ ไม่ได้ไปร่วมงานที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็
วันนี้แม่งงาน
พี่ต๊อกรังสิตก็ถือโอกาส
เที่ยวไม่ได้
ร่วมสังสรรค์กับ
รถแม่งกูคารถ
เพื่อนพ้องน้องพี่ที่สนิทของพี่เขานะครับ ที่บ้านพี่ต๊อกก็รำลึกการจากไปของพี่เป้าวันนี้นะครับ
เนี่ยไปเจอไว้วันก่อนแม่งไปเมาลืมแม่งเลยรถเสียเลย ไปลงเล่นดิ ลืมเล่นกว่า นะ เล่นลืมวางไว้หลังเบาะเลย
จังหวะ
อืม
จังหวะเข้าไม่เข้า
บรรยากาศสบายๆบ้านพี่ต๊อกรังสิตนะครับ ก็มีพี่ๆหลายท่านมาถึงแล้วนะครับ ก็ รับประทานอาหารแล้วก็เครื่องดื่มไปเรื่อยๆนะครับ
ต้องทำแบบนั้น ยกขา
ไลฟ์อยู่เหรอ
ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนยังไม่ไลฟ์
อ๋อ
เดี๋ยวไปโพสต์ทีหลัง
เนี่ย
อ๋อ
นั่นน่ะ อ้วนขึ้นเยอะมากอ้วน
เพราะ
เนี่ย
ผมหนักขึ้นมา60-80เลย
เพราะเล่นเบียร์เยอะเบียร์ไปถังผมก็เล่นเบียร์เยอะนะ80 กว่าเหมือนกันเนี่ย
วันละสามกระป๋อง
ของยาวนะ
ของยาว
ของยาวมันก็ร่วมขวดอ่ะ
ไม่ใช่ สิงห์อ่ะ
ใช่
รอด
แต่กินเบียร์ละครั้งไม่ได้ปวดหัวเลยนะสิงห์
บรรยากาศสบายๆนะครับ ฟังเพลงพี่เป้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี แขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่านนะครับ ที่ยังมาไม่ถึงนะครับ
ปิดไปเรื่อยๆ
ก็จะมาร่วมสังสรรค์กันที่นี่นะครับ
ปิดไปขายไป
ส่วนงานที่สุพรรณบุรีที่มีการจัดรำลึกอยู่ที่โน่นนะครับ
เป็นไรบอกเฮ้ยภาวนาเดี๋ยวไปบ้านหมด
ก็ส่งความคิดถึง ไปยังทุกๆท่านด้วยนะครับ
หลวงพ่ออู ชกมวยมั่งอะไรมั่ง ได้กำไรมาเยอะแล้วไง ขายให้บาทไป 17,000 แล้วตอนแรก ได้กำไรมา
มันมี12,000
ไม่เอาบาทแล้ว
ทั้งเสียงเพลงทั้งเครื่องเสียงนะครับ ระบบอลังการพอสมควรนะครับ ก็เห็นว่าทั้งหมดนี้พี่ต๊อกจัดมาเฉียดแสนบาทเลยนะครับ เฉพาะเครื่องเสียง รวมทั้งแผ่นเสียงทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ชุดแรกยันชุดสุดท้ายเก็บมาหมดนะครับ แล้วก็เห็นบอกว่าเป็นของรักของหวงมากๆนะครับ
แล้วตะวันก็มาแจก น้ำตาลไหนแจก
น้ำตาลไหนแจก
หวานเย็น เย็นเย็น
ไม่หนูเลี้ยง
แม่น้ำตาล
น้ำตาลได้
แล้วไอ้ก็ของ
ก็ ได้
จะไป
มีอะไรนะ
พุทราจีน
อ๋อพุทราจีน
อร่อย
อ๋อครับครับครับ